สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านพบแต่ความสุขสมหวัง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา เฮงเฮงรวยรวยกันทั่วหน้านะคะ สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพทุกท่านค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคนจะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆปีที่ผ่านมาเป็นปีอะไรที่เครียดๆนะครับก็ทิ้งมันไปในปีนี้เริ่มต้นใหม่ปีหน้าสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เผลอแป๊บเดียว ปีเก่า 2567 กำลังจะผ่านพ้นไป ที่ผ่านมาก็ขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่เปิดโอกาสให้ได้ฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่คอย support และให้กำลังใจกันเสมอมานะคะสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง ก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวยงเจริญและลูกค้าทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง มีเงินไหลนอง มีทองไหลมา และมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัว มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ สวัสดีปี 2568 ค่ะ
สวัสดีครับ ผ่านไปไม่เท่าไหร่ ก็จะเข้าสู่ปีใหม่กันอีกคราแล้วนะครับ แต่ว่าผ่านไปแล้วก็จะปล่อยมันผ่านเลยไปอย่างเปล่าๆนะครับสำหรับปีใหม่นี้ ขอให้หล่อ ขอให้สวย ขอให้รวย ที่สำคัญ อย่าลืมส่งต่อความสุข และคุณจะสมหวัง สวัสดีปีใหม่ครับ <laughs>
ดูคลิปจบแล้วฝากกดติดตามเพจยงเจริญด้วยนะครับ